สวัสดีค่ะ วันนี้มาพร้อมกับรถเล็กนะคะ นี่นะคะ วันนี้แตงมาพร้อมกับ ซูซูกิ สวิฟ สีน้ำเงิน รับรองได้เลยว่าทุกท่านนะคะ ชื่นชอบอย่างแน่นอน เพราะคันนี้นะคะเป็น ซูซูกิ สวิฟ นะคะ ปี สองพันสิบสี่ เลย ถือว่าปีค่อนข้างที่ยังใหม่อยู่นะคะ เป็นสีน้ำเงินจากโรงงานเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะคะ เป็นรุ่น จี แอล เกียร์แมนนวลนะคะ หรือเกียร์ธรรมดานั่นเอง นี่เดี๋ยวเรามาดูรูปโฉมของ ซูซูกิ สวิฟ คันนี้กันเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นมาด้วยสีน้ำเงินนะคะ มีกระจังหน้าที่ดูทันสมัย และ ซูซูกิ สวิฟ นะคะ ก็ยังเป็นรถที่ยอดนิยมนะคะ และขายดีมากๆเลย ขอบอกเลยราคา ซูซูกิ สวิฟ คันนี้นะคะ อยู่ที่ สองแสนสามหมื่น บาทเท่านั้น และปี สองพันสิบสี่ น่าใช้มากๆเลย รีบจับจองเป็นเจ้าของ และคันนี้นะคะ ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ลูกค้าเติม เก้าหนึ่ง เก้าห้า แล้วก็ ยี่สิบ ได้ด้วยเนาะ ประหยัดน้ำมันเซฟเงินในกระเป๋าเราได้ มาพร้อมนี่เลยล้อแม็กหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ เข้ากับสีตัวรถมากๆเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ ก็สามารถเข้ามาทดลองขับได้เลย รับรองได้เลยว่าชื่นชอบอย่างแน่นอน เพราะ ซูซูกิ สวิฟ นะคะ เป็นเครื่องยนต์สี่สูบซึ่งขับดีมากๆด้วยนะคะ และคันนี้นะคะมาพร้อมกุญแจนะคะ ทั้งหมด สอง ดอกด้วยกัน ถึงจะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ แต่ปี อ่า เป็นระบบนะคะ บูสตาร์ทมือมีทั้งหมด สอง รีโมทนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูภายในกันเลย นี่ ภายในนะคะก็จะเป็นโทนสีดำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบาะหรือคอนโซลตัวรถนะคะ มีแอร์แบ็กคู่ด้วยค่ะลูกค้า เลขไมล์คันนี้นะคะจะอยู่ที่ แปดหมื่น กว่าเท่านั้น แตงขอสตาร์ทรถให้ลูกค้าได้ชมนะคะ เครื่องยนต์คือเงียบมากๆเลยนะคะ กระจกนะคะก็ปรับไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยนะคะ ถุงลมนิรภัยคู่นะคะ แอร์เย็นเพลงเพราะนะคะ นี่เลย มีจุดเชื่อมต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าด้วย นี่อย่างที่แจ้งไปนะคะ เป็นเกียร์แมนนวลนะคะ ขับดีขับสนุกอย่างแน่นอนค่ะ และโทนสีดำรับรองได้เลยว่าดูแลรักษาง่ายนะคะ ท่านใดสนใจอย่าลืมจับจองเป็นเจ้าของเพราะราคาอยู่เพียง สองแสนสามหมื่น บาทเท่านั้นผ่อนอยู่ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราดูนี่เลย ที่นั่งของผู้โดยสารด้านหลังนะคะ สะอาดมากๆเลยนะคะ สามารถนั่งได้สามท่านนะคะ จิ๋วแต่แจ๋วมากๆเลย ยุคนี้นะคะเหมาะกับ รถประหยัดน้ำมันมากๆเลย ต้องรีบคว้าไปเป็นเจ้าของนะคะลูกค้า ด้านหลังของตัวรถมาด้วยโฉมดีไซน์ที่สวยมากๆเลยนะคะ มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังด้วย และคันนี้นะคะไม่ต้องไขกุญแจนะคะ มี นี่ปุ่มเปิดได้เลย ด้านในคือแอร์เย็นนะคะ มาถึงห้องเอ่อ ด้านหลังกันเลยนะคะ มีช่องเก็บสัมภาระใส่สัมภาระได้ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะคะ เบาะก็สามารถพับได้ทั้งสองฝั่งด้วยกันค่ะ นี่ เป็นไงกันบ้าง ดีมากๆเลย ถ้าใครสนใจนะคะ เข้ามาทดลองขับได้ที่เต็นท์รถตุนกะตังสาขาท่าทองของเรานะคะ อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ เข้ามาเยี่ยมชมได้เลย เพราะว่าที่เต็นท์ของเรานะคะ มีหลายรุ่นให้เลือกชมมากๆเลยลูกค้า นี่เดี๋ยวจะแพนกล้องให้ดูนะคะ ว่ามีหลายรุ่นจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะนะคะ รับรองได้เลยว่าลูกค้านะคะ ต้องมาถูกใจสักคันนะคะ มีให้เลือกเยอะมากๆนะคะ รถ เอส ยู วี รถเจ็ดที่นั่งรถสไตล์ครอบครัวนะคะ แล้ววันนี้แตงขอฝากคันนี้ด้วย เป็นรถอีโคคาร์เหมาะกับยุคแบบนี้มากๆ เพราะนอกจากจะ save นะคะ ค่าน้ำมันนะคะ แล้วก็ยังแบบสบายๆ ผ่อนสบายๆ อีกด้วย อย่าลืมนะคะ ถ้าสนใจก็รีบติดต่อมาได้เลย เดี๋ยววันนี้แตงขอลาไปพร้อมกับนี่คันนี้เลยนะคะ Suzuki Swift นะคะ ปี สองพันสิบสี่ เดี๋ยวขอไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ